ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
และแน่นอนนะครับในสัปดาห์หน้าจะถึงแล้วมีครัวคุณต๋อย Expo Season หก
ซีซั่นหก
ตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด เมษายนนี้ครับ
ที่ Royal Paragon Hall นะครับชั้นห้าศูนย์การค้าสยามพารากอนครับ
เปิดตั้งแต่
นี่
สิบโมงจนถึง สองทุ่มนะครับผมมาได้หลากหลายช่องทางแต่ที่สะดวกสบายง่ายมากคือรถไฟฟ้าลงสถานีสยามครับ
ครับ ครับผม
อยากจะบอกว่าท่านจะได้พบกับยอดฝีมือของเมืองไทย
โอ้โห
ใช่
ยอดฝีมือของครัวคุณต๋อยกว่า
ครับ
สองร้อย ร้านค้า
ครับ
และยังมีพิเศษไปกว่านั้นอีกคือที่พิเศษก็คือครั้งนี้ในการทำงานผมทำเอา Authentic
ครับ
Japanese Food จริงๆ
ครับ
คือพ่อครัวเป็นชาวญี่ปุ่นเจ้าของเป็นชาวญี่ปุ่นมาร่วม
ครับผม
อ่า
ดูอีกเป็นสิบสิบร้าน
อ่า
เป็นซอยกันไปเลย
เหมือนเหมือนเป็นซอยญี่ปุ่นเลย
ใช่ใช่
ซอยสั้นๆ
เข้าไปในนี้หลับตาตึกมาคิดว่าโตเกียว
จะไม่งงเลยงงแต่ของแท้ของจริงถ้าท่านรักอาหารญี่ปุ่นและรักแบบว่าอาหารญี่ปุ่นดั้งเดิมไปกันได้เลย
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าอาหารไทยผมการันตีได้ผมไม่แพ้ใครเลยในประเทศนี้
โอ้โห ครับผม
ผมกล้าพูดนี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดออกรายการมาทำงานมาแปดปีแต่กล้าพูดวันนี้ผมหันไปทางขวา
อ่า
ทาง
หันไป
ชื่นใจ
ซ้าย
ทางซ้าย
ชื่นใจ
ข้างหน้า
ข้างหน้าผมเต็มห้องส่ง
ชื่นใจชื่นใจ
ท่านผู้ชมชื่นใจจริงๆ
ครับ
เพราะเขาคือยอดฝีมือจริงๆเขาคือยอดฝีมือสองร้อยกว่าร้านค้าพันกว่าเมนูครับ
ใช่ฮะ
และที่สำคัญก็คือเราภูมิใจนะเพราะว่าประมาณเกินครึ่งนะครับที่ไม่ไปงานไหน
ไม่เคย อืม
และก็ไม่อยากจะไปไหนเพราะเขาขายดีอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
ไม่ได้ออกงาน
เขาไม่ว่างแต่เขายอมมาเพราะเพื่อครัวคุณต๋อยเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเจ็ดถึงสิบเอ็ดเมษายนนี้ต้องเจอกันที่สยาม
Royal Paragon Hall นะครับชั้นห้าศูนย์การค้าสยามพารากอนครับ
ถูกต้อง วันนี้มีตัวอย่างครับมา
ร้านแรกเลยครับร้านขาหมูกรอบ by เชฟเดย์
นี่ฮะสุดยอดของความดังนะไม่มีใครทำมาก่อนขาหมูที่เหมือนกับเฉาะฝรั่งเ
นี่ฮะ
จอบฝรั่ง
ฉาะ
ชอบเลย
เลยเชาะ
ชอกชอก
ชอบ
เชาะเชาะ
ตัวขาหมูกรอบครับ
ขาหมูเป็นชอบฝรั่งเลย
วันนี้วันนี้ภรรยาแจ็คมานะครับแจ็คไม่ว่างเพราะว่าแจ็คไปเดินสายงานอยู่ที่ตรัง
อยู่ที่ตรังอยู่ที่
นี่ผมพูดให้เลย
อ๋อ
ตรัง
คือเขาทั่วประเทศจริงแล้วเขาไม่ว่างเลยเขามาให้นะครับ
ครับ
นี่คือสุดยอดของขาหมูกรอบ
สุดยอดขาหมูกรอบและ
ร้านต่อไปครับร้านเต้าหู้ทอดสวัสดีแม่โอเล่
นี่ฮะ
สวัสดีแม่โอเล่สวัสดี
ท่านอาจจะจำกันไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้สวยสักขนาด
นี่ฮะ
สวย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 
นั้นนะครับ และขอโทษแม่โอเล่ของแกอร่อยจริงๆนะท่านผู้ช่มนี่นี่นี่ดูตัวอย่าง
ใครจำไม่ได้เดี๋ยว นี ฮะนี่ฮะ
ตัวเนื้อเต้าหู้นะครับจะเป็นโพรงด้านในและตัวน้ำจิ้มนะหอมกลิ่นถั่วขึ้นมามากนี่คือร้านที่สองเรานะฮะ
นี่
ครับผม
แล้วยังมี
ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเขาทำเองตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงปากคุณครับ
ใช่แล้วไปอยู่ที่งานจริงๆครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับร้านที่สามครับร้านหมี่กรอบพิมพิลา
คนสู้ชีวิตเป็นความภาคภูมิใจที่สุดเลยนะเพราะว่าเขาเอาหมี่กรอบที่ทำด้วย มะม่วงหาวมะนาวโหเจ้าแรกของโลกนะครับ
ใช่ครับใช่
ของโลกกว่าจะทำได้ร้องไห้ไม่รู้กี่หนนะฮะว่าแล้วว่าอีกปรับสูตรกันอยู่จะแทบตายแต่ในที่สุดออกมาดังทั่วประเทศครับ
ครับผม
ใช่ครับ ร้านต่อไปครับร้านลูกชิ้นปลาสองพี่น้อง
โอ้โห
นี่
จบจบ
อร่อยมาก
เป็นความภูมิใจของคนอิสลามนะครับเป็นความภูมิใจของ
ครับ
ใช่
คนมุสลิมครับเพราะของเขาเป็นฮาลาลแท้ๆสะอาดสุดๆและมันมีกี่แห่งที่ได้ออกลูกชิ้นปลาแล้วได้สิบคะแนนเต็ม
ล้านเปอร์เซ็นต์ คะแนนเต็ม
เต็มนะฮะ
ใช่
เพราะมันไม่ผสมอะไรเลยแป้งเปิ้งไม่ใส่เพราะ
ใช่ มันเขาไม่มีตังค์ซื้อครับผม
ไม่มีตังค์ซื้อแป้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาใช้เนื้อปลานวด
เป็น
โอเค
เนื้ออะไร
เป็นแรงบันดาลใจของเขานั่นร้านต่อมานี่คุณต้องเจอเขาแน่ร้านขนมหวานโชติ
โชติ
โอ้โห
นะฮะเจ้าแม่ขนมหวานสังขยามะพร้าวอ่อนสาคูแคนตาลูปบัวลอยเผือกเปียกข้าวฟ่างโอ้โห
อร่อยมาก
เอางี้ดีกว่าฟังและดูครับดูปากครับ
อร่อยทุกอันเลย
อ่ะ
ดูปากนิชาดี
ดูดูดูปากอารามบอยด้วยดูปาก
เออปากไตรภพปากไตรภพ
ๆอ่ะฮะ
อารามบอย
อะไรพบ
ดูปากเลยครับถ้าโชติมาแล้วไม่ต้องถามมันอร่อยสุดๆสุดโลกจริง โชติมาแขนหักนะครับ
ครับผม
ไปเดินเล่นอยู่ในงาน
แน่
แต่ผมบอกว่าต้องมามาครับ
ครับผม
และนี่ลูกชายนะครับต้นนะครับ
ครับ
ต้นต้น
ลูกชาย
เจอกันแน่ร้านต่อไปครับร้านบ้านปลาทูมหาชัย
แน่นอน นี่
ซาเตียปลาทูสดปลาทูนึ่งเกรดเอเนื้อมันปลาทูเค็มทรงเครื่องขออนุญาตให้กล้อง
เนื้อมัน
close up คุณเคยเห็นยุทธปลาทูตัวใหญ่ขนาดนี้ไห
ใช่
อ๋
ม
อันนี้
อ
อันนี้เรียกเรียกเรียกปลาทูไม่ได้
เรียกอะไรครับ
เรียกว่าอะไร
ปัสสาวะ
ปลาทู
มันใหญ่จริงๆ
ใหญ่ใหญ่จริง
ใหญ่จริงๆครับแล้วของเขาดีจริงๆส่งขายทั่วโลกด้วยนะครับ
ๆนะ ครับผม
ใช่
ร้านต่อไป
ร้านต่อไปร้านนี้ครับร้านข้าวเหนียวมูลช่อสอนแก
ข้าวเหนียว้มะม่วงข้าวเหนียวกลอยข้าวเหนียวทุเรียนนะและข้าวเหนียวเจ็ดสีของเขาอ่ะ
ว เจ้าแม่ เจ้าแม่ข้าวเหนียวเจ็ดสีฮะอ่ะ
ใช่
เจ้าแรกครับไม่ใช่แค่เจ้าแม่ฮะเจ้าแรกของประเทศไทยเมื่อก่อนไม่มีใครทำข้าวเหนียวเจ็ดสีนะครับ
จบ
อ่า
ให้รู้ไว้ด้วยว่าชอสอนแก้วคือเจ้าตำรับเดี๋ยวนี้มีใช่แต่เนี่ยคนแรกของประเทศไทย
ครับ
และของเขาดีจริงๆต้องไปกิน
ครับ
ครับ
ครับผมร้านต่อไปนะครับร้านเป็ดย่างเฮียเพชร
มีข้าวเหนียวหน้าคอยด้วย
โอ้โห
โอ้โหราดหน้าเป็ดนะบะหมี่เป็ดเป็ดย่างฮ่องกง
นี่ฮะแล้วไหว้ที่เดิมเลยฮะ
ไหว้ที่เดิม
ไหว้ที่เดิมคือเมียครับทำข้าวเหนียว
สาม เหนียวสามี
ข้าวเหนียว
ผัวทำ
เป็ด
เป็ด
เป็ดย่าง
ย่าง
แหมเมียก็ผัวเดี๋ยวเมียสามีอะไรโอ้โห
อ๋อโทษโทษครับโทษครับโทษครับ
อ่า
เมียทำข้าวเหนียวหมู
แต่ท่านผู้ชมไปกินฮะอร่อยไหม
อร่อยมากเพราะ
อร่อยมาก
พบ
ตัวเป็ดเขาเป็นสูตรฮ่องกง
อ่
ใช่
เออ
า
ท่านกินเถอะ
เอาเป็น
โอ้โห
มันอร่อยสุด
ว่ารถ รถติดต่อรวมโชคกับพวกเขาอะนะฮะ
ๆนี่ล่ะร้านต่อไป
พรกมลทองม้วนครับผม
นี่ เจ้าแม่ฮะ
อันนี้นะ ทอง
เจ้า
ทอง
ม้วนสด
แม่ทองม้วนสดรสฟักทองใบเตยชาโคอัญชันเผือกแก้วมังกรทำจากสีธรรมชาติทองม้วนกรอบ
ม้วนสด ใบเตยชาโค ถูกต้อง
โอ้โห
และของเขานะหอมเลยป่ะหอมน้ำมะพร้าวมาที่เขาใช้ทำตัวทองม้วนส่ด
ต้อง ใช
ใช่ใช่
ร้านนี้นะ
สุดยอดจริงๆครับ
นะครับผม
อร่อย
ครับผมร้าน
ร้านต่อไปคือร้านล้านนา
โอ้
นี่
มีน้ำพริกหนุ่มมีแคบหมูไส้อั่วแล้วก็มีแหนม
น้ำพริกหนุ่ม
ถ้าอยากจะกินน้ำพริกหนุ่มอร่อยๆไปกินของเขาได้เลยนะฮะและสั่งได้เผ็ดน้อยเผ็ดมากสั่งได้หมดเลยมีหมด
ถูกต้อง มีหมดมีหมดมีหมด
แล้วตัวแคบหมูก็อร่อยนะของ
โอ้โหสุด
แคบหมู
บ้านเนี้ย
ติ่งกระดิ่งแมวครับ
ผมผมชอบแคบหมูเขามีการปรุงรสในนั้นเสร็จเรียบร้อยด้ว่ย
ใช ถูกต้องครับร้าน
ร้านต่อไป
โอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดถึงข้ามเลยนะฮะ
ข้ามไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ได้เลยได้เลย
เขามา
ต้องพูดต้องพูด
เขามาทุกแมตช์
อ่ะ
ลอดช่องวัดเจด
เลย โอ้ไม่ต้องออกแล้วอ่ะแต่เขาก็ยังมา
ท่านผู้ชมเชื่อไหมเขาเคยไปหาหมอดูไปหาพระ
ครับ
แล้วเขาบอกเขาทำลอดช่องแล้วพระบอกว่าหนูหนูจะดังทั่วประเทศไทยนี่คำพูดจริงๆนะหนูจะเขาไม่เคยคิดมันเป็นไปไม่ได้
อ่า
จะทำลอดช่องมันจะดังทั่วประเทศไทยได้ยังไงถูกไม่ถูก จริงๆและจะแล้วเขาดังทั่วประเทศไทยจริงๆถ้าลอดช่องต้องวัดเจครับ
ลอดช่องวัดเจดต้องบอกเลยว่าคือเขาไม่มาก็ได้เพราะเขาขายดีอยู่แล้ววันหนึ่งขายเป็นสิบสิบยี่สิบตัน
ใช่ โถท่านผู้ชมเวลาไปเนี่ยเพชรเนี่ยเม็ดเท่านี้นะ
นะ
ไม่แล้วคนก็รอนะเมื่อไหร่ตักลอดช่อง
แต่
เออ
แล้วเพชรหล่น
แต่เขากรุณาเขากรุณากับครัวคุณต๋อย
อ่ะ
และยิ่งร้านต่อไป
ขอบคุณมาก
โอ้โห
นี่ฮะจินดาแกงไตปลาครัวกลิ้ง ฮะ
เป็นเจ้าแม่
แกงไตปลา
เจ้าแม่
ไทย
คั่วกลิ้งนะครับน้ำพริกกุ้งเสียบนะฮะแกงเทโพและที่สำคัญที่สิบคะแนนเต็มครับหน่อไม้สดผัดไก่บ้าน
แกงเทโพ ท่านต้องกินท่านต้องกิน นี่ Delivery มาจากเชียงใหม่เลยนะครับลงมาจากเชียงใหม่เลยนะตอนนี้ไปอยู่ที่เชียงใหม่ไปทำปลูกผัก
อ่า
เอาเหรอ
เออไปปลูกผักไว้เตรียมตัว
อ๋อ
อ่าหนูจะบอกให้
และยังมี
ฮะและยังมีครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อย Selected
ไว Selected
Selected
Selected อีก
มากมายมี
ตัวเกลือฮิมาลายันนะครับตาไทยปากีสถานนะครับมีไชโป๊หวานตราชดาผักกาดดองตราแม่บ้านแล้วก็ทิพวรรณไข่เค็มชายาตรงมาจากสุราษฎร์ธานีเลยครับ
นั่นแหละฮะ
นะฮะ
เรามีของดีๆหมดเลยสองร้อยกว่าร้านค้าแล้วยังมีอาหารที่เป็น Japanese Authentic Food อีกต่างหาก
ครับ
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเรามีใจครับ
ครับผม ครับผม
เรามี เรามียอดฝีมือ
ยอดฝีมือ
เรามียอดขุนพลทั้งหมดเลยไปเถอะครับท่านจะได้พบแต่ความอร่อย
ย้ำ
อร่อย
ย้ำอีกทีครับสัปดาห์หน้าเจอกันแล้วตั้งแต่
ใช่ครับ
เจ็ดถึงสิบเอ็ด เมษายนหวังว่าทุกท่านคงมาทุกวันเพราะเราไปรออยู่ที่นั่นทุกวันเช่น
ใช่
ที่
เดียวกัน
ครับ
รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้นห้านะครับศูนย์การค้าสยามพารากอนครับ
เปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สองทุ่มนะครับมาได้หลากหลายช่องทางแต่ที่สะดวกง่ายดายนะครับรถไฟฟ้าลงสถานีสยามครับ
อย่าพลาดครับเราทำด้วยใจจริงๆท่านผู้ชมปีหนึ่งทำได้หนเดียวจริงๆ
ใช่
ครับ
และคราวนี้สยามพารากอนให้เราเราชื่นใจจริงๆอย่าพลาดครับพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ดีใจ
ครัวคุณต๋อย